ตอนนี้แอนขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษนะคะ But I hope that the next hundred years is filled with a lot of joy, success, and whatever you wish for, I hope comes true. Finally, I want to say thank you that I get to be part of a new generation who can be a voice, especially for real size beauty. I'm extremely proud of it, and I'm excited to see what our next generation can do. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องแอนชิลีค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห สวยงามมาก ๆ นะคะ ต้องบอกว่ารัศมีความเปล่งประกายของความเป็น Universe ของน้องแอนนั้นสุดยอดมาก ๆ นะคะ ที่มหาวิทยาลัยของเราได้เชิญคุณแอนมานะคะ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะคะ ในช่วงนี้ก็เลยอยากจะให้น้องแอนนะคะได้พูดถึงแรงบันดาลใจนะคะ ในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นใหม่ในการขับเคลื่อนนะคะ พลังบวกของเรานะคะ ออกไปสู่ประชาชนออกไปสู่ Universe ของเราค่ะ
คือใครเป็นแรงบันดาลใจหนูเหรอคะ
หนูเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนค่ะ
อ๋อ ก็อย่างแรกนะคะ อยากจะขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนแอนนะคะ ที่ที่ให้แอนมีเสียงเรื่องเรื่องนี้ที่ยอมรับฟังกับสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วแอนเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงใช้เวลามากๆ แล้วแอนอยากให้ทุกคนรู้มากกว่านะคะว่า สิ่งที่แอนทำทุกวันนะแอนทำได้เพราะแรงบันดาลใจที่ทุกคนส่งมาให้แอนค่ะ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้น้องแอนนะคะ
ขอบพระคุณครับ
วันนี้นะคะ นอกเหนือจากที่เราเคยเห็นผลงานของน้องแอนที่ผ่านมานะคะ เชื่อว่าประชาชนคนไทยเป็นกองเชียร์ให้กับน้องแอนนะคะ คณาจารย์นักศึกษาของราชภัฏเองนะคะ วันที่น้องแอนขึ้นไปประกวดบนเวทีต่างประเทศนะคะ น้องแอนเชื่อไหมทุกคนต่างดูการถ่ายทอดสดการประกวดในครั้งนั้น แล้วก็เป็นกองเชียร์ให้กำลังใจน้องแอนอยู่ที่เมืองไทยนะคะ สุดท้ายนะคะ น้องแอนอยากจะฝากถึงในอะไรให้กับประชาประชาชนแล้วก็เยาวชนนะคะ ในฐานะของการเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ในการขับเคลื่อนนะคะ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมค่ะ
แอนอยากจะบอกว่าความเปลี่ยนแปลงมันใช้เวลานะคะ หรือว่าความฝันถ้าเรามีอ่ะมันก็ใช้เวลา แอนอยากบอกทุกคนว่าสู้ แล้วถ้าเราเชื่อในอะไรจริงๆอ่ะเราสู้เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแอนบอกได้เลยว่าแอนจะคอยเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็เชื่อเหมือนกันว่าความเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นได้
และนี่คือแอนชิลี สกอตต์คาเมสค่ะ
ขอบพระคุณครับ